อยู่บ้านนำ แต่เรื่องมันยังบ่จบส่ำนั้นครับมันมีไคลแม็กซ์กว่านั้นอีก ฟังผมกินกินไปนำเว้าไปนำเนาะ กราบสวัสดีนะครับพบกับผมอีกแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาครับกิน หัวหมูต้มเปื่อยๆนำกันนะครับหัวหมูจิ้มซีฟู้ดนี่ครับ จักเปื่อยบ่เปื่อยเปื่อยบ่ล่ะ <laughs> โอ้แต่ว่าเปื่อยดีอยู่เปื่อยดีอยู่นะ นี่ ว้าว อืม นี่ เราจะทำการกินแบบหนังจีนเลยนะครับนะ นี่ อืม พอเรื่องหนังจีนก็สิมาไอ้ มาม่าหนังเรื่องอาม่าเอ้ยหลานม่าให้ฟังนะครับมื้อนี้เบิ่งหนังมาครับ หนังเรื่องหลานม่า ก่อนหนังสิเล่นเพิ่นก็ร้องเพลงสรรเสริญบารมีนะครับ ก็มีหยังมีมีบางคนบ่ยืน นั่งเฉยอยู่ก็มีก็บ่ว่าหยังแล้วแต่คนนะ <laughs> จุดที่มาเว้ามื้อนี้คือ หนัง สุดยอดเลย นี่เป็นเรื่องที่สอง ที่ผมเบิ่งมา แล้วเฮ็ดให้คนร้องไห้ได้ ต่อจากเรื่องสัปเหร่อ ดีอีหลีครับ นี่ฉายเป็นเดือนแล้วฉายลงเป็นเดือนยังคนยังเต็มคือเก่า แต่ว่าปกติอาจสิบ่มีคนหรอกว่ามื้อนี้วันอาทิตย์คนเลยเต็มเลยนะ อืม ที่บอกว่าดีเนื้อเรื่องมันดี น่าไปเบิ่งอีกมันเฮ็ดให้คนรักครอบครัวมากขึ้นนะ อืม โอ้ยหมาก็มานั่งยืน หอบอยู่ข้างๆ อือขออนุญาตให้หมาจักหน่อยนะครับ อือ ปวด ฟังเอ้ยกินกินไปเรื่อยเว้าไปเรื่อยเนาะให้คนให้ฟัง สปอยสปอย เริ่มแรกนั่นบักพระเอกนั่น มันเห็นหมู่มัน ไปดูแลอากง มันก็แปลกใจว่า ผู้หญิงคนนี้คือดูแลอากงดีแท้ มามาไคลแม็กซ์ตอนตอนที่อากงตาย อากงยกยกสมบัติให้หลานคนนั้น เป็นบ้าน ทั้งที่ทุกคนอยากได้แต่ว่าบ่ยกให้ลูกเจ้าของยกให้หลานไป พระเอกก็สิเป็นคนติดเกมแหน่เป็นเด็กเกเรแหน่เออเห็นมันดีไว้เอามั่ง ก็มีอาม่าคือกัน อาม่าก็กลับไปดูแลอาม่า อาม่าก็รู้ทัน บ่ได้ยกสมบัติให้ พระเอกเสียใจ ลูกคนที่อาม่ายกสมบัติให้ พาอาม่าไปอยู่ บ้านพักคนชรา พระเอกนึกได้ก็เลยกลับไปเอาอาม่าไปอยู่บ้านนำ แต่เรื่องมันยังบ่จบส่ำนั้นครับมันมีไคลแม็กซ์กว่านั้นอีก ฟังผมกินกินไปนำเว้าไปนำนะ มันมีไคลแม็กซ์กว่านั้นอีก อืม เว้ามาถึงตอนนี้ยังบ่ทันถึงจุดที่ร้องไห้นะ อือฮึ พระเอกก็น้อยใจว่าอาม่าบ่ยกสมบัติบ่ยกบ้านให้ เลยบ่ดูแลอาม่าต่อ แล้วลูกคนที่อาม่ายกบ้านให้ยกสมบัติให้ กลับพาอาม่าไปอยู่บ้านพักคนชรา พระเอกนึกขึ้นได้ สงสารอาม่าเลยพาอาม่ามาอยู่บ้านจนอาม่าตาย สุดท้าย รู้ความจริงว่าอาม่าฝากเงินให้เจ้าของทุกเดือน นี่ฮักอาม่าขึ้นกว่าเก่าอีกบัดน่ะ ตอนนี้ยังบ่ถึงฉากที่คนร้องไห้อีก <laughs> คนร้องไห้ฉากที่มัน รถทุกลงอาม่า ไป จุดจุดที่ฝังศพ รถบรรทุกไปนะพระเอกก็สิคอยบอกทางอาม่าถึงตรงนี้แล้วนะอาม่าถึงตรงนี้นะฉากนั้นแหละโอ้โหโคตรซึ้งเลยคนร้องไห้เนี่ย สู้ได้ว่าคนอื่นร้องไห้มันสะอึกสะอื้นครับอย่างเงี้ย อืม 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 ผมบอกว่าเนี่ยมัน เลยบ่ได้เว้าเรื่องหัวหมูให้เป็นรายการเนี่ยแซ่บครับ อืม นี่ กินตาบำรุงตาเพิ่นว่า อืม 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 เออน้ำจิ้ม ย่อยใส่ชิโพน เนี่ยว่าบ่หลายเด้ ออกก่อน อืม กินอิหยังกับบำรุงอันนั้นเพิ่นว่า กินตาบำรุงตา อืม เนื้อไหลดิโอ้แมงวันไหม อืมเอาเนื้อออกก่อน ก่อนเสียปวด เนี่ยกล่องเห็นไหม เนื้อไหลดีเด้อครับ หัวแปดสิบบาท หัวหนึ่งซื้อมาต้มเอง อันที่เขาต้มแล้วนั่นร้อยห้าสิบ ปวดรอใจเย็นนะลูกนะ อืม เมื่อกี้พูดจุดไคลแม็กซ์ของหนังไปแล้วครับทีนี้เรามาจุดไคลแม็กซ์ของหัวหมูมั่งอุ้ย อุ้ย กระเด็น ปวดก็ได้หัวครึ่งนึงไปแล้ว เซากวนแล้ว สมองของมันครับ จุดไคลแม็กซ์ของมันก็คือสมองนี่แหละ นี่แหละ เบิ่งเนี่ยมันไหลนี่เลย แปดสิบบาทคุ้มมากเลยครับนี่เบิ่งกล่องนี่แค่เนื้อเนี่ย แต่บ่กินครับ <laughs> เอาสิกินนี่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่สมองนี่ ว้าว กินหยังกับบ่รู้นั่นแหละเพิ่นว่า อืม มันจะมันๆดอกสมองมัน อืม อืม คนโบราณมักเอาไปหมกให้เด็กน้อยกิน สมัยเด็กน้อยก็ได้กินกันเลย เพิ่นเชื่อว่า กินหยังก็บำรุงนั่นแหละเพิ่นว่า อืม แซ่บอีหลีว่ะ บอกเลยจุดไคลแม็กซ์มันอยู่สมองเด้อ โอ้ เบิดอยู่ อืม เอาละนะ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องจากไปแล้วขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณโดเมนของใจเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับขอบคุณครับเละเบิดแล้ว เอาสมองมันเบิดไปดิ อุ้ย นี่เห็นไหม นี่นี่นี่ อืมทิ้งได้เลยนี่ เห็นไหม สมองล้วนๆโอ้ยอีกต่ออีกไหม อืม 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 เอาละ